จะมารีวิวน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอมกลิ่นของผู้ชายเนาะ บอมก็จะขอรีวิวเป็นแบบสไตล์ของตัวเองเนาะ เพราะว่าบอมเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้น้ำหอมนะ
ว่าแต่ละ
พอหอม <laughs> บอมไม่รู้จักบอมไม่รู้จักจริงๆตอนฉีดไปเที่ยวผับอย่างนี้นะคะ สาวๆก็แบบอืมอุ๊ยน้ำหอมกลิ่นอะไร เดินตามเดินตามมาถามนะคะ ว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรทำไมหอมจังเลย ผู้หญิงก็เดินตาม สวัสดีค่ะ บอมเองนะคะจาก โนซี Channel ค่ะ วันนี้บอมก็ จะมารีวิวน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอมกลิ่นของผู้ชายเนาะ รีวิวจากตัวของบอมเองที่บอมไม่ค่อยชอบน้ำหอมนะ เอาจริงๆคือบอมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบน้ำหอมนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวเป็นน้ำหอมของลุงโรจน์นะคะ ที่เขาซื้อมาใช้ บอมก็จะขอรีวิวเป็นแบบสไตล์ของตัวเองเนาะ เพราะว่าบอมเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้น้ำหอมนะ นานๆจะแบบ ใช้ทีนึงเต็มที่คือบอมจะมีแค่กลิ่นเดียว แค่นั้น แล้วบอมก็เป็นคนไม่ค่อยติดน้ำหอมไม่ค่อยใช้ แต่ว่าลุงโรจน์เขาจะติดหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็คือซื้อมาเยอะเลยก็เลยถือโอกาสเป็นการรีวิวนะคะ ให้รับฟังกันเผื่อใครที่อยู่ในเกาหลีอยากจะสนใจ อยากจะไปซื้อมาไว้ใช้ จะได้เป็นแบบ เอาไว้ไปพิจารณาอีกทีนึงว่า <laughs> อาจจะเหมาะกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันจากตัวแรกเลย เริ่มกันที่ตัวแรกเลยเนาะ ขอเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น ซี เค วัน นะคะ กลิ่นก็จะมีความอหอมแบบอ่อนๆ แต่ว่าให้ความสดชื่น ในความคิดบอมนะ นี่คือในความคิดบอม ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่กลิ่นมันจะคุ้นๆแบบ มันเหมือนมันเคยได้กลิ่นแบบนี้มานะคะ อันนี้เป็นตัวแรกเนาะ กลิ่นแบบหอมๆ เรื่องการติดทนนี่ติดทนไหม
ติดทน
อ๋อ อันนี้ติดทนทั้งวันนะคะ กลิ่นก็คือไม่ฉุนมากเท่าไหร่นะคะ น่าจะเหมาะกับ ในวันสบายๆ ในวันที่มี แดดออกแบบนี้นะคะ น่าจะเหมาะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นอ่อนๆเนาะ เวลาแบบเหมือนสมมติเราไปเดินตลาดอย่างเงี้ย มี แดดหน่อยๆอย่างเงี้ย เดินผ่านก็จะได้กลิ่นง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวผับผมว่าน่าจะไม่เหมาะเนาะ เพราะกลิ่นมันอ่อนนะคะ ตัวที่สองเลย ตัวนี้นะคะเป็น ซี เค เหมือนกันนะคะ อันนี้ ซี เค บี นะคะ สีดำ กลิ่นนี้มีความเท่ กลิ่นที่มันบ่งบอกว่าเป็นกลิ่นของผู้ชายนะคะ มีความหอมแล้วก็เฟส เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้รู้สึกแบบสดชื่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยบอมรู้สึกว่าเหมือนใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายกลิ่นแบบนี้ เนาะ สำหรับกลิ่นนี้ หอมนะคะ ก็หอมอยู่ตามความคิดของบอม อันนี้ติดดีไหม
ติดไม่ทน
อันนี้ติดไม่ทนนะคะ <laughs> อยู่ได้เอ่อน่าจะไม่
ถึงเที่ยง
อ๋อถึงเที่ยงเนาะ
ฉีดทำงานตอนเช้าถึงเที่ยง
อ๋อกลิ่นก็จะมีความสดชื่นนะคะ ในสองตัวของ ซี เค ก็คือน่าจะเป็นเอกลักษณ์เขาหรือเปล่า <laughs> ก็จะมีความสดชื่นนะคะ เหมาะกับวันสบายๆเหมือนกันนะคะ ใกล้เคียงกันเนาะ บอมในความรู้สึกบอมก็น่าจะไม่เหมาะกับการไปเที่ยวแบบกลางคืนเท่าไหร่นะคะ งั้นก็เดี๋ยวขอเป็นตัวถัดไปเลยเนาะ อันนี้เป็น Dior Sauvage นะคะ ตัว Perfume อืม อันนี้กลิ่นจะได้กลิ่นแรง แรงขึ้นมาหน่อยนะคะ มีความ หอม หอมนะ หอมมากอยู่ หอมแบบ ถ้าเกิดนึกถึงผู้ชายที่ใช้กลิ่นนี้ก็จะเป็นประมาณแบบ อ่า เป็นร้านนั่งชิล ตอนกลางคืนแบบนี้ได้อยู่นะคะ เหมาะกับการเที่ยวกลางคืนเนาะ ร้านนั่งชิลแบบที่ไม่ได้แบบเป็นผับอะไรแบบนั้นอะตอนนั้นจะเหมาะนะคะ กลิ่นหอม น่าจะติดดีใช่ไหม ติดดีไหม
ติดดี
อันนี้กลิ่นติดดีติดทนนะคะ กลิ่นนี้อาจจะเหมาะกับผู้ชายใส่เสื้อหนังอะไรอย่างนี้นะคะ ขับบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยนะ หอมอยู่นะคะ หอมกลิ่นนี้บอมก็ชอบอยู่นะ จาก <laughs> จากคนที่ไม่ค่อยชอบน้ำหอมนะจริงๆ บอมไม่ค่อยชอบเลยเอาจริงๆนะอ่ะตัวนี้เป็น Dior Sauvage เป็นตัว อี ดี ที ซื้อตัวใหญ่แล้วเขาแถมตัวเล็กมาให้นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้จะไม่มีหัวสเปรย์เนาะกลิ่นต่างกันนะคะ กลิ่นอันนี้มีความหวานนะ กลิ่นเหมือนของผู้หญิงเลย ถ้าเกิดผู้หญิงใช้ก็น่าจะเหมาะอยู่นะคะ ฉีดไปเล่นกีฬาเป็นแบบไม่ก็เป็นผู้หญิงแบบลุคเท่ๆหน่อยแบบนี้เนาะ หอม อันนี้ก็หอมนะคะ หอมทุกตัวเลย <laughs> อ่ะตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโจมาโลนนะคะ กลิ่น English Oak นะคะ and Hazelnut เออถ้าเกิดอ่านไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่ กลิ่นนี้ก็หอมนะคะ หอมเหมือน กลิ่นไม้ หอมอ่อนๆ ถ้าเกิดแบบฉีดไปเที่ยวทะเล ลุกแบบการไปเที่ยวทะเล กลิ่นนี้ก็หอมนะคะ แต่จะเป็นกลิ่นแบบอ่อนๆ กลิ่นก็คือมันไม่ฟุ้งมากนะคะ ก็น่าจะเหมาะกับสำหรับแบบคนไปเที่ยวแบบทะเลแบบนี้นะคะ น่าจะเหมาะ อันนี้ติดดีไหม
ติดดี
ชอบไหมเนะ
เฉยเฉย
เฉยๆ ลุงโรดบอกเฉยๆ ตัวนี้น่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะของลุงโรด มันก็มี กลิ่นความเป็น
ผู้ดีอ่ะอืม
ไม้ ใช่ แต่งตัวดีๆใส่สูทก็ได้หรือว่าแต่งชิลๆไปทะเลก็เหมาะนะคะเพราะว่าเหมือนมันกลิ่นแบบเหมือนเราอยู่กลางธรรมชาติด้วยนะเข้าใจอารมณ์แบบนั้นไหมคะอ่ะอีกตัวหนึ่งตัวถัดไปนะคะเป็นอันนี้ วอซาเช่นะคะ
ภาษาเชพอฮอม
ฮะ
ว่าแต่ละ
พอหอม
<laughs>
<laughs> พอหอมไม่รู้จักหรือว่าไม่รู้จักจริง โอโย กลิ่นนี้เหมือน มันเหมือนมีกลิ่นมะกรูดนิดๆอยู่ในนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาตามความรู้สึกว่ามันมีความเหมือนแบบเหมือนผิวมะกรูดหรือใบมะกรูดอะไรเงี้ยนิดๆนิดๆแต่ว่าหอมนะคะอันนี้ติดทนไหม
ทน
ทนตัวนี้น่าจะเหมาะกับเนี่ยแหละค่ะฉีดไปทำงานเอาลุงโรดฉีดไปทำงานบ่อยมากนะคะน่าจะเป็นกลิ่นโปรดของเขาเลยตัวนี้ก็น่าจะฉีดไปเที่ยวได้นะคะไปแบบ เที่ยวกลางคืนได้เพราะว่ากลิ่นมันติดทนหอม หอมแบบเฟรช นะคะหอมแบบนุ่มๆ <laughs> ตัวนี้ก็นึกถึงผู้ชายลุคขรึมๆหน่อย ขรึมๆสักหน่อยแบบอาจจะแบบเงียบๆไม่ค่อยพูดอย่างเงี้ยเหมือนออกแนวขี้อายสักหน่อยแบบนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะเหมาะกลิ่นหอมนะคะ โอเคค่ะแล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายของลุงโรจน์นะคะตัวนี้ถือว่าเป็นลูกรักลูกรักลูกหวงนะคะจับไม่ได้เลยจะแตะด้วยไม่ได้เลยตัวนี้ลุงโรจน์ชอบมากนะคะตอนฉีดไปเที่ยวผับอย่างนี้นะคะสาวๆก็แบบอืมอุ๊ยน้ำหอมกลิ่นอะไรเดินตามเดินตามมาถามนะคะว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรทำไมหอมจังเลยผู้หญิงก็เดินตาม จริงๆตัวนี้นะคะเป็น Yves Saint Laurent นะคะกลิ่น วาย อี ดี พี นะคะ ชอบมากจริงๆซื้อขนาดใหญ่มาเลยเห็นไหมมันใหญ่กว่าทุกตัวสังเกตนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองดมกลิ่นดูนะคะ อืม เปิดกลิ่นมาก็คือแบบ เปิดฝาก็คือได้กลิ่นเลยอะหอมมากหอมแบบ หอมหวานหอมแบบน่าเดินตาม <laughs> จริงๆมองว่าน่าจะเหมาะกับแบบอ่าเนี่ยแหละค่ะไปเที่ยวกลางคืนเพราะมันน่าจะติด ติดทนติดนานใช่ไหมติดดีไหม
ติดดีกระจายตัวดี
ติด ติดข้ามคืนข้ามวัน
อืม
อืมคิดดูว่าแค่เปิดแค่เนี้ย กลิ่นกลิ่นหอมมันมาแล้วนะ จริงๆกลิ่นมันออกมาแบบ ติดจมูกไวกว่า ที่รีวิวก่อนหน้านี้นะคะ ความเป็นแบบกลิ่นแอปเปิลสีเขียว กลิ่นความสดชื่น เหมือนสดชื่นแบบ หลังอาบน้ำแบบนี้นะคะ ผู้หญิงก็น่าจะชอบนะคะ กลิ่นนี้บอมก็ชอบอยู่นะ ดมอีกครั้งก่อน หอมมาก <laughs> ก็คือตัวนี้ไม่มีขายในเกาหลีนะคะ ในช็อปไม่มีนะ ก็คือสั่งให้ส่งมาจากต่างประเทศนะคะ ส่วนที่รีวิวมาก่อนหน้านี้ก็คือมีขายในเกาหลี มีบางตัวก็อาจจะมีในแอปคูปังขายด้วยนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่มีในคูปังก็ไม่มีในช็อปก็ไม่มี หาซื้อยากมากนะคะ น้ำหอมของผู้ชายก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปน้ำหอมตัวสุดท้ายจะเป็นของบอมเองนะคะ ที่เพิ่งจะซื้อเพราะว่า <laughs> บอมรู้สึกว่ากลิ่นมันเข้ากับบอมดี จะเป็นตัวนี้นะคะ มีตัวเดียว ตัวเดียวจริงๆ <laughs> แล้วก็เพิ่งซื้อด้วย เป็น Chanel นะคะ ตัวนี้สีเขียวนะคะ เหมาะกับบอมเป็นผู้หญิงสดใสร่าเริง <laughs> นี่ กลิ่นมันหอมน่าจะเข้ากับบอมดีนะคะ หอมมีความเป็นกลิ่นแป้งเหมือนแบบ แป้งเด็กแบบนี้นะคะ หอมอ่อนๆ ติดทนดีนะ ติดทนทั้งวัน เท่าที่ใช้ก็คือ ใช้ยังไม่นานเห็นไหม <laughs> มันเพิ่งลดมานิดเดียวเอง จริงๆก็คือตัวนี้ ตอนที่ไปเลือกซื้อมานะคะ ลองดมอยู่สองสีนะ เป็นแบบเดียวกัน จะเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนั้นจะ กลิ่นจำไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่ ตัวนี้จะฟุ้งมากกว่านะคะ แต่ว่าตัวนั้นก็หอมเหมือนกันสำหรับใครที่อยากลองไปดมก็สามารถไปที่ช็อปที่ซูวอนนะคะ ก็มีซูวอนหยอกนะคะ ก็มีมีหลายยี่ห้อเลยสำหรับใครที่ชอบน้ำหอมนะคะ ก็สามารถไปลองดมกลิ่น ว่าชอบแบบไหนก็ไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ อาจจะไปลองดมกลิ่นแบบที่บอมรีวิวดูก็ได้เผื่อว่าจะชอบอย่างนี้นะคะ การที่เราฉีดน้ำหอมเนี่ยฉีดออกมาครั้งแรกนะคะ กลิ่นเนี่ยมันจะมีความติดกลิ่นแอลกอฮอล์สักหน่อยนึง แต่ว่ากลิ่นที่มันติดกับผิวเราอย่างเงี้ย มันจะมีกลิ่นที่หอมกว่าตอนที่เราฉีดออกมาตอนแรกเนาะ ยังไงก็บอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ